ออกง่ายสบายเซลล์บริการทุกระดับประทับใจครับ
ครับผมคุณพี่ confirm ไหม
confirm ครับผม
โอ้โห ปิดการขายหนึ่งคันนะครับเป็นตัวกระบะอีซูซุตอนเดียวนะครับมาอยู่กับพี่ทอมละสวัสดีครับคุณพี่ทอมนี่ครับคุณพี่ทอมอันนี้แว่นราคาเท่าไหร่ครับอันนี้แว่นราคาเท่าไหร่ครับ
100 กว่าบาท
<laughs> คุณพี่ทอมใส่แว่นด้วยจะได้เข้าสคริปต์ผมหน่อยนี่ต้องงี้ต้องงี้นะผู้ชมนะครับคุณพี่ทอมเห็นรถมาจากช่องทางไหนครับ
ช่องทางที่ทำงานติดต่อมา ครับ
นะครับแล้วพอมาเจอรถครั้งแรกเป็นไงบ้าง
รู้สึกประทับใจครับ
ประทับใจใช่ไหม
ครับ
รอรถนานไหมได้ข่าวว่าคัดรถเองด้วย
ครับผม
ใช่ไหมดีใจไหมได้คัดรถด้วยตัวเอง
ดีใจครับผม
ดีใจใช่ไหมครับแล้วพอมาเจอเซลล์บริการดีไหมครับ
ครับ บริการดีครับ
แล้วคุณพี่ทำอาชีพอะไรเนี่ย
เป็นพนักงานในคลังแฟลต
อะไรนะครับ
เป็นพนักงานในคลังแฟลต
คลังแฟลตนะครับเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากใช่ไหมอนุมัติกี่วันครับพี่
อนุมัติ2 วัน 3 วันก็อนุมัติ
2-3 วันนะครับโอ้ยก็ไม่นานเนาะ
ครับ
นะครับแล้วเอารถคันนี้ไปใช้งานประเภทไหนครับ
ไปส่งสินค้านะครับ
ส่งสินค้าเอาไปต่อยอด
ใช่
เนาะเอาไปต่อยอดนะครับแล้วได้อะไรบ้างครับเป็นของแถม
ประกัน ไอ้รถประกันนั้นอะไรต่างๆ
อ๋อก็คือประกันรถปี
ใช่
รับประกันเครื่องเกียร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีฉุกเฉินช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ได้
ได้ไหม ได้ด้วยนะครับทีนี้คุณพี่ฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อย
ก็มาเต็นท์นี้ครับ
ครับ
รับประกันออกง่าย
นี่
สบาย เซลล์บริการทุกระดับประทับใจครับ
ครับผมคุณพี่ confirm ไหม
confirm ครับผม
โอ้โหคุณพี่ถามอีกอย่างหนึ่งคุณพี่อยู่แถวไหนนะ
อยู่ปทุมคลองสี่คลองหลวงครับ
บ้านเกิดเป็น
บ้านเกิดผมอยู่สกลนครครับ
สกลนครฝากพี่สกลนครให้เป็นภาษานครสกลนครได้ไหม
ครับผม ถ้าอยากได้รถดีๆให้มามาริโอ้มอเตอร์ครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้วครับก็วันนี้นะครับส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับหากใครต้องการรถยนต์มือสองนะครับก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอย่าลืมนะมาที่ Mario Motor ได้เลยครับยินดีต้อนรับครับบ๊ายบาย